โอ้ย สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับเนี่ยวันนี้เราไปตกปลากันที่ ห้วยตาไม้ ไปพายคายัก2คน เขาออกแบบไม่ให้นั่งผู้เดียว โอ้ยจังไหนจะไปนั่ง2คนมา เนี่ยครับเบิ้งว่าสิรอดบ่ หลายคนสงสัย นั่ง2คนจะเป็นจังไหน เดี๋ยวมันนี้สินั่งให้เบิ้งครับ Big Fish 105 นี่ครับ Feel free ครับผม ติดตามชมครับ ไปหาปลาโดใหญ่อยู่ห้วยตะไม้ว่าหูสิมานบ่บักโนดส่งมาอ่างเหลือเกินเดี๋ยวสิส่งรูปขึ้นรูปให้เบิ่ง ส่งมาอ่างแบบ ได้ตลอดได้ตลอด สุดยอดได้กัดดีเดี๋ยวโอ้โหไปหอนที่เป็นจังได ครับผมรอชมครับ โอ้ยหอนไม้แล้วครับ อะไรคือบ่ มาแล้วตัวนั้น เออ ไม่ได้มาเล่นน้ำ ตั้งแต่7 โมงจนฮอดเที่ยงครับบ่มีปลากัดเลยมีแต่ปลาไหล แม่นบ่นี่ปลาหลายปลาหลายกัดดีอ้ายกัดดี มิดซีรี โอ้โหจะมีแต้มบ่นี่ครับติดตามชมครับตอนภาคเที่ยง ตอนเที่ยงเดี๋ยวผมอยากพากันย้ายไม้แล้วติดตามชมครับ
นายซุ่มไหนเนาะ
มันปรับเลยแต่เป็นเลน
กินข้าวครับ
พากินข้าว ยังบ่มีแต้มมีแต่โตไหล ยังบ่เห็นปลาเห็นแต่ปลาแต่บ่ได้ปลา
พอได้เสียว
ยังเงียบเหงาอยู่เลย เฮ้ยครับผม มาลงหมองสองแล้วเที่ยงแจ๋เลยห่อนยิบหาย เดี๋ยวแล้วมึงจะไปจังไหนนี่ไม่พาอยู่ไส ไปจังไหนนี่ โอ้ <laughs> นี่เดี๋ยวนี้ลำนี่สัตว์ <laughs> จอดอยู่นี่ ห่อนปะเนี่ยขึ้นก็ลงเร็วอะบนเรื่อยหรอก หาคุณนนท์พาไปนั้นเคยมา สิวนๆเวียนๆอยู่นี่ละ เลิกอยู่แห้งอยู่ตัวนี้ กล่องบ่ทัน ข้าจะสิเปิดกล่องมันเถอะ โอ้ย
เออ
โอ้ ย
รอดแล้วเว้ย
วันนี้มาปลาหน่อยเลียนอยู่หันไงยังวะ
เรามองป้าหน่อยเต้นใช่ไหม
สุดยอดครับ แบบอ้วน
วันจริงอ่ะ ซ้ำดอกสองไปตามเลย
โอ้ก็เดี๋ยวโห
เปิดกล่องท่าน เดี๋ยวเก็บคลิปเปิดเนี่ยเอาคลิปนะเอาคลิปใส่ถังเนี่ย
ดึงคนไปเบิ้ง
นี่เดไม่อายยังเดบอกบอม
ปด
เออ
ว้า
ครับ
เปิดประเดิมว่ะ
ไม่
ทางกระปากไปเลย
โกมิกซัด ยงเอาจับเข้ามา
อะไร โอ้ โห ปลาอะไรของมึงมันทันนี่ เห็นอยู่เหรอ ฮะ โอ้ตายแล้ว โอ้ ไหลมันบ่ใส่เต็มเลย นะบอกแบบว่าปลาไหลบอกว่าซื้อ ไหลอยู่ บอกแล้วจะซื้อแว่นตาชิโมโน่199
เก่าเก่า130 บาท
<laughs> แว่นตาชิโมโน่แท้ หน่อย เพื่อนผูกหัวตัวใหญ่อีก ยังนะ มันเป็นหลุมเลยอยู่นี่มันขึ้นมากึบหนีมันหันเด้ เฮ้ยไปพูดลักมัน เดาที่มองได้เป็นหลุมสิตีใส่โดนหล่น มันแล่นออก หมูว่าแล่นใส่หรือแล่นหนี ไงไงไง ไง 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 เขาเนี้ย ขึ้นมา ขึ้นมา ไง
โดนอีกแล้ว อะไรของหมอแม่จะตัด
ตักตักตัก
ไม่อยากตัด
เหลียนะปะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวบินแห้งเอาสอนลงมาลุมยกขึ้นบอม บักบอม
สอนอะไรยัง
สองมือที่ละครับ โอ้ยเกือบตายโอ้ยแบบบิน พอแล้ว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 
สัตว์
บอกเลยให้ตีบันเบดเหิงเหิง เดี๋ยวก็กอตา ใจเย็น
เอาอะไร ตอนละ
ตอนนี้จอบแล้วจอบอีกอยู่นี่จอบแล้วจอบอีกอยู่นี่ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป สรุปออกจากปาก สวิงสวิง หวนตบ สอนหาง เอาลงลง ฮ่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่างสวิง ยกไปก่อน เดี๋ยว
เต็มถังอ่ะ
กลุ่มคาเนี้ย ปลาโนนมึงนะ เอา เขาเจ้ามาลงคือกันมั้งจอดถ่ายรถฮะ
ใช่แล้วโทรหา
ใส่ เพื่อไปทางไหน อยู่เครื่อง
เขาบอกกันหลายอยู่นั่นมันก็ได้ขอ
ฮะ
ขี่แตะพุ่นมา150 โล
โอ้
ไม่ได้หน่อยๆเพราะมาตกปลา
ขันเด้อขันเด้อ
ไปมาเซ็ตบัตรเบียด
นี่ โอ้ปวดขา จักตัว
สามตัว
ตัวใหญ่บ่สามตัว
ตัวใหญ่เด็ดตัวนี้
ใช่โอ้มัน3 โลพุ่นตัวนั้น
ปวดเนี่ย
สุดยอดเถอะวะ ไปใส่ล่ะ อย่างอยู่มึงหนึ่ง
พอกัน
ยกส่ง เก็บภาพนิ่งไงตีเฮา
3 ขวบ ดีอย่างไร
ใส่อู้3กว่าแล้วนี่ เฟอร์สี่
สี่ สามกว่าสี่
กัดเนี่ยนี่ หาหย่อนแสงอีก เอา เดี๋ยวถ่าย0.6ยับมายับปลายกปลามา เดี๋ยวจะลิงแสงให้ 1 2 3ยับมาอีกยกปลามาตรงๆหัก ขวา นั่นละ ทางเงาทางเงา เออ เอาอยู่บอมยกรูปอยู่เหรอ เอา ไอ้หนุ่มปลายืม เป็นเรื่องปกติในมือเขาบ่มัน เปิดเบื้องนี้ มันจะใส่นี่ มันก็บ่ตาย นี่พอจะใส่นี่
ครับ ไอ้นี่นะมีแตะลุดกับหลุดเนาะ
นี่3 2 โลกว่า3 โล
รุ่นนี้ตัวงามนี่ว่าได้ตัวแหละ
เออ นั่นตะวันได้เมื่อกี้
โอ้2 โล ตัวสวยอยู่
พี่
นี่ตัวหน่อย
เบบี้รุ่นโล
นี่
6 แต้ม 7 แต้ม มัน
นั่นที่พี่จอบเอาอีกที่นะ
อยู่ไส
นั่นมองเดียวปลาขอกเดียวกัน
ตัวใหญ่บ่
นี่รุ่นนี้พี่
นี่บ่ลายมันจีบบ่
ยิบ ไอ้ตะ มันน่ะสวมในแหนมสวมกกายบ่
จิบจิบคือกันนี่
ไม่ล่ะ
ข้างในมันบ่จีบเลยตีซุ่มไปน้ำหลุมจังสิล่ะนี่ตีขันมีโตกัดเลยโอ้ยบ่ไหวครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
โอ้ยสัตว์มันตกอยู่
เอ๊ะ
เอาก่อน
ปลาทุกโตมาให้บอมถือ
ขึ้นได้ป่ะพี่หัน ขึ้นได้ป่ะพี่หัน
แตก
เดี๋ยวผมไปย่อซอย
ปลารวมเนาะ
ขวกเดียวกัน
ออกเดียวกันตัวต้องซ้ำกันเบิดเอาโลดกัดอยู่หม่องเดียวเนาะ
นี่3 ลูก
มา
เดี๋ยวดิล่ะ
บอมเบิดคืน
ให้ดูปลารวมกัน นี่ผลงาน มีแต่แบบ
พี่ก็ได้ นี่
นี่ดิยกซอยกันกันเลยตัวข้าวเดียวนี่ สั่น
ซอยกันข้าวเดียว
มาทางไหนครับนี่
นี่แหละครับผม
อยู่สดทางไหน
ทางเกือบ ออกม่วง30
โอ้
หลังซูเปนนะ
โหเสียงทั้งผี ไม้ทั้งเขื่องเลยครับผมไปซอมมึงบ่
อะไรนะครับ
ไม้อยู่ทั้งเขื่อง
มองหัน
นี่ครับปลาร่วม มีปลาบักโนด4 โล 3-4 โลหาเขามีแต่ใส่2ใส่3ใส่โล ถึงบ่บู โอ้ย
เอาตัวนี้มันอีกไหมทายเครื่องตัวให้ผมไหม
ว่าแล้วอยู่
มาได้คือ
แบตเบิด
You feel it, you feel it, can you feel it?